Hello, Ba Society. Welcome to Khanom and welcome to Thailand. Woo!
สวัสดีครับผมตูนนะครับ วันนี้ก็ได้มาสัมผัสประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่ Khanom Hill Resort นะครับ ที่ขนอมแห่งนี้นะครับ เราก็จะห้อมล้อมไปด้วย บรรยากาศธรรมชาตินะครับ รวมถึงหาดทรายสีขาวนะครับ วันดีคืนดีนะฮะเราก็จะได้เห็นกับปลาโลมาสีชมพูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้อง คนไทยคนไหนนะครับ ที่ยังไม่เคยมานครศรีธรรมราชนะครับ ก็อยากจะให้มาลองสัมผัสนะครับ ประสบการณ์แบบนี้นะครับ ที่ Khanom Hill Resort นะครับ ขอเชิญชวนครับ
Khanom is so beautiful, it's very quiet here, it's so scenic. We're staying here at Khanom Hill Resort and it's such a great place to stay.